เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นฮือฮาตายแล้วฟื้นไทยทำโลกตะลึงครับ เทพบิวโชว์สปีดปาดคู่แข่งในช่วง สิบ เมตรสุดท้ายครับ คว้าเหรียญทองแดงในการวิ่งผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรชายชิงแชมป์โลกไปแบบเหลือจะเชื่อครับคุณผู้ชมโห เพียบเลยนะครับ คอมเมนต์ที่สมาคมกีฬากีฬาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์มีการโพสต์ผลการแข่งขัน อีกคอมเมนต์ว่าโอ้โห เทพบิวสับตีนแตกเลย <laughs> บอกเก่งมาก นี่คือทำลายสถิติของตัวเองในรอบคัดเลือกที่ผ่านมา อีกคอมเมนต์บอกดีใจโอ้แอบเสียดายแต่มันเหลือจะเชื่อนะครับ นี่คือ เอ่อเกือบหลับแต่กลับมาได้ของจริงนะครับ อีกคอมเมนต์บอกหัวใจจะวายกันเลยทีเดียว และอีกคอมเมนต์บอกว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากที่ตื่นเช้ามาและได้เห็นไทยได้เหรียญในครั้งนี้นะครับนะ แล้วก็อีกคอมเมนต์บอกว่าเป็นไปได้ยังไง มันน่าจะจบแล้วตั้งแต่ไม้ที่สามแต่เรากลับมาได้แบบเหลือจะเชื่อนะครับ อีกคอมเมนต์ว่าโอ้โหบิวโชว์มาก ไม้สุดท้ายเหลือจะเชื่อกลับมาได้จริงๆนะครับ เข้าเรื่องกันเลยครับ กับประวัติศาสตร์หน้าใหม่ที่สุดเหลือเชื่อครับ กับการแข่งขันวิ่งผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรชายครับ ซึ่งเป็นกีฬาเยาวชนโลก หรือ World Athletics ยู ยี่สิบ Championship ที่กรุงลีมาประเทศเปรูครับ เป็นการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศครับ นักวิ่งลมกดไทยของเราเนี่ยออกสตาร์ทในลู่วิ่งที่ แปด ครับ โดยทั้งสี่ไม้ก็ประกอบไปด้วยเจ้าเบิร์ดวีรยุทธ์แดนขนบ ไม้ที่สองครับเบสสราวุธนวลศรีไม้ที่สามเนี่ยตาต้าชุติทัศน์พฤกษรนันท์นะครับ และไม้ที่สี่ครับแน่นอนก็คือในส่วนของเทพบิวภูริพลบุญสอนครับ เหลือจะเชื่อครับคุณผู้ชมว่าการวิ่งครั้งนี้ไม่ง่ายเหมือนรอบที่ผ่านมาครับ เพราะว่าต้องยอมรับว่าคู่ต่อสู้เนี่ยโอ้โห เป็นลมกดนะครับ เยาวชนโลกด้วยกันทั้งนั้น ประกอบกับการออกสตาร์ทของเราในช่วงไม้หนึ่ง สองและสามเนี่ย ต้องบอกเลยครับว่าทำได้ อาจจะช้ากว่าคู่แข่งเยอะเลยทีเดียวครับ โดยเฉพาะไม้สุดท้ายเนี่ยนะครับ ต้องเร่งสปีดแบบสุดตัว คือ ต้องบอกแบบนี้ว่าไม้แรกของเบิร์ดเนี่ยนะครับ ถือว่า มาได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม้ที่สองกับไม้ที่สามเนี่ยโดนคู่แข่งครับทิ้งระยะอยู่พอสมควร ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าใครที่ดูอยู่เนี่ย เห็นแล้วว่าตอนไม้ที่สามที่ตาต้าเนี่ย ยื่นให้กับทางเทพบิวภูริพลบุญสอนเนี่ยคงคิดในใจว่าโอ้โหมันเป็นไปได้ยากมากๆเพราะว่าถ้าผมนับดูเนี่ยเราน่าจะได้วิ่งนะครับตามเป็นลำดับที่หกเลยนะครับนะเพราะว่าถ้าดูจากภาพครับคุณผู้ชมในการออกสตาร์ทเนี่ย ไม้ที่หกจริงๆนะครับไม้แรกที่นำแบบโด่งๆเลยเนี่ยคือสหราชอาณาจักรนะ แล้วก็มีฝรั่งเศสเออฝรั่งเศสมานะครับแล้วก็มีเกาหลีเกาหลีใต้ครับเกาหลีใต้มา แล้วก็ยังมีจาเมกาที่นำเราด้วยนะครับคุณผู้ชมส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งเนี่ยที่ออกสตาร์ทได้ดีมากๆเนี่ย น่าจะเป็น ทางด้านของออสเตรเลียนะครับแล้วก็ต้องบอกครับว่าเหลือจะเชื่อครับคุณผู้ชมมหัศจรรย์จริงๆนะครับวันนี้เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากๆผมพูดเลยว่าตายแล้วฟื้นครับเพราะว่าเทพบิวเนี่ย มาแรงในช่วงเอ่อห้าสิบเมตรเนาะ เริ่มแซงเกาหลีครับเริ่มวิ่งแซงเกาหลีมาแล้วก็ เริ่มที่จะจี้ขึ้นมานะครับจากหกแซง อ่าห้าขึ้นมานะครับแล้วก็ คือหนึ่งกับสองไม่ทันอยู่แล้วนะครับแต่ กับนักวิ่งฝรั่งเศสครับวิวใช้สปีดปลายที่แรงเหลือเชื่อครับ ปาดเข้าเส้นชัยไปชนิดที่ เรียกว่า เส้นยาแดงผ่าแปดจริงๆครับนะผมเห็นช็อตน้ำตาของเพื่อนร่วมทีมเลยว่าโอ้โหเหลือจะเชื่อครับสุดท้ายเราเข้าเส้นชัยนะครับ ด้วยการ ทำลายสถิติประเทศไทยรุ่น ยี่สิบ ปีอีกครั้งนะครับเวลาเนี่ย สามสิบเก้าจุดสามเก้า วินาทีครับดีที่สุดคือการคว้าเหรียญทองแดงครับแต่ว่าเป็นการคว้าเหรียญทองแดงชนิดสะใจคนดูจริงๆครับเพราะว่าหลายคนผมเชื่อว่าไม้สุดท้ายเหมือนจะถอดใจไปแล้วครับแต่นี่มันคือตายแล้วฟื้นจริงๆครับ เราจบเหรียญทองแดงครับในการแข่งขันกีฬาเยาวชนชิงแชมป์โลกครับสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่แบบสุดจะเหลือเชื่อเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับเอาง่ายๆครับนะ คอมเมนต์เนี่ย โอ้โห เพียบเลยนะครับคอมเมนต์ที่สมาคมกีฬากีฬาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์มีการโพสต์ผลการแข่งขันเนี่ย ขนาดทางสมาคมเองยังบอกว่าวินาทีบิวสับเข้าเส้นชัยครับ แล้วก็ภาพที่เบสร้องไห้เลยนะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์บอกน้องๆเนี่ยควรได้รับคำชมจากทุกๆคนเลยนี่มันเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ ให้กับวงการกีฬาไทยชัดๆนะครับ หรือแม้กระทั่งบอกจะหายใจคว่ำเลยนะครับไม้ที่สามเนี่ยทำฉันเกือบช็อกนะ แล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราออกสตาร์ทได้ดีคือผมเริ่มปกติอยู่แล้วถ้าคือคือถ้าเราออกสตาร์ทได้ดีอ่ะมันมันไปได้ยาวแน่ๆแต่ว่าโอ้โหมันมันเป็นช็อตเหลือเชื่อ <laughs> แล้วอีกคอมเมนต์ว่าโอ้โห เทพบิวสับตีนแตกเลย <laughs> บอกเก่งมากนี่คือทำลายสถิติของตัวเองในรอบคัดเลือกที่ผ่านมาอีกคอมเมนต์บอกดีใจโอ้แอบเสียดายแต่มันเหลือจะเชื่อนะครับนี่คือ เอ่อเกือบหลับแต่กลับมาได้ของจริงนะครับอีกคอมเมนต์บอกหัวใจจะวายกันเลยทีเดียว และอีกคอมเมนต์บอกว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากที่ตื่นเช้ามาและได้เห็นไทยได้เหรียญในครั้งนี้นะครับนะ แล้วก็อีกคอมเมนต์บอกว่าเป็นไปได้ยังไงมันน่าจะจบแล้วตั้งแต่ไม้ที่สามแต่เรากลับมาได้แบบเหลือจะเชื่อนะครับอีกคอมเมนต์ว่าโอ้โหบิวโชว์มากไม้สุดท้ายเหลือจะเชื่อกลับมาได้จริงๆนะครับหรือว่าเทพบิวเนี่ยสุดยอดจริงๆเราเนี่ยน่าจะไม่ได้เหรียญอยู่แล้วนะแต่สุดท้ายก็สามารถกลับมาได้จริงๆนะอีกคอมเมนต์บอกเทพบิวสมชื่อโคตรเทพจากรับไม้นะครับบางคนบอกอันดับที่เจ็ดด้วยเข้าอันดับสามหล่อมากเลยนะครับหรือคอมเมนต์บอกยอดเยี่ยมมากๆนะอีกคอมเมนต์ก็บอกภูมิใจมากๆเลยนี่มันคือการทำลายสถิติใหม่ใช่ไหมหรืออีกคอมเมนต์ก็บอกว่าโอ้โหนี่มันสุดยอดจริงๆนะครับคอมเมนต์ต่างประเทศที่มีการโพสต์ทางเพจของ World Athletics นะครับก็มีการ ออกมาพูดถึงผลงานของนักกีฬาโดยเฉพาะวิ่งผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรชายเหมือนกันครับว่านี่มันเหมือนเป็นปรากฏการณ์สุดเหลือจะเชื่อนะครับคือย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะ เหรียญทองเนี่ยตกเป็นของจาเมกานะครับทำได้ สามสิบเก้าจุดหนึ่งแปด เหรียญเงินเป็นของสหราชอาณาจักรนะครับ สามสิบเก้าจุดสองศูนย์ แล้วก็เหรียญทองแดงจากประเทศไทยของเราครับ สามสิบเก้าจุดสามเก้า ทำลายสถิติประเทศไทยครับคอมเมนต์เนี่ยโอ้โหเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอ่ะทางฝั่งของจาเมกานี่ก็สุดยอดนะฝั่งของสหราชอาณาจักรก็สุดยอดแต่ว่าฝั่งไทยของเราเนี่ยก็ยังคงกลายเป็นประเด็นคำถามว่ามาได้ยังไงเพราะว่าปาดเอาชนะนักวิ่ง ทีมฝรั่งเศสเนี่ย ไปแบบเสี้ยววินาทีนะเพราะว่าฝรั่งเศสวิ่งเข้ามาที่ สามสิบเก้าจุดสี่สาม ครับ ส่วนออสเตรเลียที่ก็โดนเราแซงนี่ก็วิ่งเข้ามา สามสิบเก้าจุดหกสี่ นะครับ เกาหลีใต้เนี่ย สามสิบเก้าจุดแปดศูนย์ นะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่น่ายินดีแล้วกันนะครับสำหรับมุมมองของผมนะ กับการดูวิ่งนะในนัดชิงชนะเลิศ สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรชายเนี่ย จะบอกยังไงอ่ะ จะบอกว่าผมก็เกือบแบบเออไม่เป็นไรไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่พอมันมาได้พอมันมาถึง ห้าสิบ เมตรสุดท้ายแล้วเทพบิวสับตีนแตกโชว์ high speed ปาดเริ่มปาดคู่แข่งมา ผมคิดในใจแล้วว่าเราน่าจะทำได้นะ แล้วโอ้โห จริงๆอ่ะ ช่วงที่ปาดอ่ะตอนแรกผมบอก สิบ เมตรนะแต่ไปดูจริงๆเนี่ย ที่เราแซงจริงๆน่าจะเป็น สาม เมตรสุดท้ายอ่ะคือปาดตรงวินาทีนั้นเลยนะครับแล้วก็สามารถสร้างความสำเร็จในครั้งนี้มาครองได้แบบสุดจะเหลือเชื่อนั่นเองนะคุณผู้ชมนะก็ต้องยอมรับกันแบบตรงไปตรงมาครับว่าหลายท่านเองก็แอบเสียดายนะแต่สำหรับผมอะไม่เสียดายหรอกเพราะว่ามันคือกีฬาแล้วก็มันเป็นกีฬาประเภทวิ่งที่มันแข่งกันเอาชนะกันด้วยเสี้ยววินาทีดังนั้นเราก็กลับมาซ้อมกันแล้วก็มาลุยกันใหม่นะครับคุณผู้ชมสำหรับนะครับทางสมาคมกีฬากีฬาแห่งประเทศไทยครับได้ทำสถิติเปิดสดุดีสี่ผู้พิชิตเหรียญทองแดงประวัติศาสตร์ของไทยในวิ่งผลัด สี่คูณร้อยเมตรชายกีฬาเยาวชนโลกนะครับหมายที่หนึ่งก็คือวีรยุทธ์แดนขนบครับเจ้าเบิร์ดเนี่ยอายุ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นนะครับกำลังศึกษาณโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยพัทลุงภูมิลำเนาจังหวัดพัทลุงครับสถิติหนึ่งร้อยเมตรเนี่ย สิบจุดสี่สอง วินาทีครับสถิติสองร้อยเมตรเนี่ย ยี่สิบจุดแปดสี่ วินาทีเป้าหมายคือติดทีมชาติชุดใหญ่นะครับผู้ฝึกสอนก็คืออาจารย์วิริยะเพิ่มพูนนะครับ หมายที่สองเนี่ยก็คือสราวุธนวลศรีหรือเจ้าเบสครับอายุสิบเจ็ดปีนักเรียนชั้นม ห้านะครับโรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลาเนี่ยภูมิลำเนาจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับสถิติหนึ่งร้อยเมตรอยู่ที่ สิบจุดสี่เจ็ด วินาทีสองร้อยเมตรอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์สาม วินาทีสี่ร้อยเมตรอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดหกสอง วินาทีเป้าหมายคือคว้าทองซีเกมระยะสี่ร้อยเมตรโดยผู้ฝึกสอนก็คืออาจารย์สยามพร้อมมูลนะครับหมายสามก็คือชุติทัศน์พฤกษรนันท์หรือตาต้าครับอายุสิบเจ็ดปีกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญมหาวิทยาลัยบูรพาภูมิลำเนาอยู่จังหวัดชลบุรีครับสถิติหนึ่งร้อยเมตรอยู่ที่ สิบ จุดห้าศูนย์ วินาที สองร้อย เมตร อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสามสอง วินาที เป้าหมายแข่งขันโอลิมปิกที่ ยู เอส เอ ทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในรายการต่างๆ ผู้ฝึกสอนก็คืออาจารย์มุรธานามพลกรังนะครับ ส่วนไม้ที่สี่ ภูริพลบุญสอน บิวอายุ สิบแปด ปี จบการศึกษามัธยมปลายจากโรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการ กำลังรอไปศึกษาต่อที่สหรัฐอเมริกา ภูมิลำเนาจังหวัดสมุทรปราการ สถิติ หนึ่งร้อย เมตรชาย สิบจุดศูนย์หก วินาที สองร้อย เมตร ยี่สิบจุดหนึ่งเก้า วินาที เป้าหมายคือเหรียญโอลิมปิกทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทย ทำผลงานนะครับ สร้างประวัติศาสตร์ เหรียญทองแดงวิ่ง สี่คูณร้อย เมตรชายกีฬาเยาวชน สองพันยี่สิบสี่ ชิงแชมป์โลกด้วยสถิติ สามสิบเก้าจุดสามเก้า วินาที ทำลายสถิติประเทศไทยรุ่น ยี่สิบ ปี โดยทัพนักกีฬาทีมชาติไทยทั้งหมดครับ จะเดินทางกลับสู่ประเทศไทยในวันอังคารที่ สาม กันยายน เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่ติดตามการวิ่งครั้งนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาแสดงความรู้สึกและก็แสดงความยินดีกับนักกีฬาไทยของเราได้แบบจัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ และสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ คลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ